งานน่ะเพิ่นบ่ได้ใส่ปาก
ใส่ในง่ายดอกเนาะ
ยัดได้บ่ติยัดซอย
<laughs>
น้อยมันจะผิดมือคืนมาอีกมันจะบ่ได้บุญ
ยัดซอยได้อยู่เดี๋ยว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 เงินบ่ให้ยัดซอยกันเด้อ
เฮ็ดหยังอยู่วิดีโอนี่เลยอยู่ปากทางเนาะ
งามันลงก็อยาก
เอองานมันลงเพิ่นก็เลยอยากเข้านะ
ใส่นี่หมันเนี่ยใส่นี่หมัน
งามอยู่มันหนักปากบ่อันงามันห่างกันอุบาทโพด
ตั้งภาพจังได๋มามาซ่า
คือบ้านมาเก็บให้แล้ว
เอามันบ่ได้บ่ได้สิว่า
ของเขาเขาที่เป็นมาเหม็นปากแล้วที่เที่ยวมาเฮ็ดจังไดเฮ็ดเป็นบ้านใหม่
ได้เนาะ
จังได
ได้เงินไหมวะไอ้เที่ยวเพื่อนรักนี่ โตมาอยู่ป่ะ <laughs> โซดาโซดาโซดา บอกมา
ใส่สีนั่นเลย
เห็นเห็นเห็น
<laughs>
ไปไป เป็นผู้บริหาร
เจ้าเย็ดจกเข้าไป ฮอดเข็นศอกเด้อยายทำไม่ได้
อันนี้ก็เดียวใส่ใส่เตี๋ย
เสียบนั้นไว้
ฝรั่งเนี่ย ขาว หามักยาเอา ไปยังโต๊ะจูมัดถ้วยสองถ้วยก็แล้วดอก
ตัวผู้เฒ่า
ไปก็ได้เนาะไป กินโลจากมานี่ เพิ่นหามาเบิ่ง
<laughs> มีแต่ลูกเสือเด้อ
เออไปนั่งเดี๋ยวนั่งยิงเขาไหมมาแต่ไม่แก่เขา ที่ละเขาไม่ขาย
มานั่งเพีย
ก็วางกันละ
โตมาที่มาหาข่อยเพีย
ฮะ ว่าใส่ ไปขอบ้านฉันน่ะ เอาอีกคนนึงใช่ป่ะมาบาท
ครับ
โอ้ยมันลอยปุ๊บกล้องนะ
บ่บ่บ่
เจ้าได้น้ำด้วยที คนนี้ตัวผู้ดอกพอ
อย่าไปใส่จาน
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยแล้ว
ใส่ถ้วยมันค่อยใส่น้ำยาได้ได้น้ำไหล
กระมังแม่กระมัง เอียงก่อน กระติกน้ำแข็งแม่ในการเนี่ย เออ นะ
ไปล้างไปล้าง
เอานั่นแหละตักรถ
พอแล้วที่เนี่ยเลี้ยงเนี่ย
จับแล้วลูกพอแล้ว มากินมากิน
มีอาหารว่างนะครับ
มันจะได้ล้ำล้าเลยเจ้าอ่ะ
โอ้อาหารหลายอย่างนะครับมื้อนี้ครับ
ไปยังไปพูดสิ
หลาย
นี่โอ้ย
เป็นทาง
มาโฮมกัน พี่น้องหามาโฮม
ตั้งลำโพงอันไหน
จิตอาสาห้ามวิ่งเด้อเพิ่นว่า <laughs>
จากลาแล้วงานแล้วเอามา
เฮ้เขากูเอาอ่ะ
กินบ่ต้องนี่น่ะพอดีทอดไข่กินท่านหรือว่ากินนี่
แม่น
เราก็กินหลายข้าวก็กินได้
อืม
เอาน้ำยาปลา
ถูกรู้ไว้กูใช่ปะไปทอดไข่กินที่บ้านท่าน
แม่นว่ะพอดีเห็นดิ โอ้
มือน้องหวานน่ะ
พวกเขาเห็นน้ำกันครับ
กินข้าวเท้าเอ้ยป้าเอ้ยกินข้าว
ชุมชนบ้านยางไหวเรา
บ่บ่บ่ไอ้บ่พอแล้ว
เอาต่อลูกต่อถ้าลุงมีจันทร์กินก็ต่อ เออ
ใส่ติดใส่อะไร
เอ้ย
ใช่ใช่ตอนนี้รอเวลาเลิกเลิกเลิกดีเวลาดี
ครับ
ยก
เก้าเก้า
ยกบ้านให้กับผู้ยากไร้
หมู่เก้า
อัดใส่เลยเหรอ
ไอเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีพ่อบ่นี่ตองเก้าครับมาแรงซื้อเลขเล่าเด้อ
ใส่เลยบ่เนี่ย
ใส่ได้ใส่งามันเนี่ย
เออไปใส่ไปเอาเอาเอาใส่ใส่มาใส่เงินบุย
ใส่งามันจะไปใส่ปาก
ใส่งาใส่งาครับ
เข้าปากเนี่ย
ครับ ครับ รอเก้ารอเก้าโมงเก้านาทีนะครับ
ใส่ในไซเลยเลยมันบอก
เมียนครับ
ใส่ในไซเลยครอบครัวมาให้กำลังใจ
ครับ
มาสนับสนุน
ชุมชนหมู่เก้าของเรา เอ้ย
เอาคืน
ใส่เลยแบงนั่นละใส่แบงนั่นละแบงบาทแห่งดีแล้ว
น็อตมันเองเป็นบ่มันเปิดงานได้มึงเนี่ยเปิดปากมันมึง
หายากแต่ได้เนี่ยหายากเด้นั่น
ไปที่ม้วนๆแล้วเปิดปากมัน
มันก็เป็นในกินว่าน้องชายมันสนับสนุนเนี่ยเรา น้องสาวสนับสนุนเนี่ยเพื่ออะไร
เงี้ยว่า
กินเหล้ามันเส้นปีน้องชายมันเอามาให้แค่สองพันสามพัน
เออ
ว่าจะกินเหล้าเบิด
ให้โชคให้ใช้
มึงก็
เมียที่บ่สนับสนุนน่ะ
เมียหักสนับสนุนเนี่ยเนาะ
ต้องมาแตกคืนเนาะแตกคืนนี่บ่กล้า
มันก็บ่ได้เห็นแล้วมันขายใส่อยู่ทั้งนอกไปนอกมันก็จะ
สร้างเออ แตกคืนนี่บ่กล้าอีดอก
เอาเข้าไปหลายใช้แตกมันยากเด้
มันเอาอีดีแล้วนั่นเอาคืนนั่นน่ะ
มันใส่แตก
ปั๊บโอ้ยค่ะค่ะค่ะ
ร้อง คันเข้าไปหลายใช้แตกมันง่ายเด้อบ่เนี่ย เบิ่งใช้น้ำเบิ่งกำลังเจ้าของน้ำ
ใช่มันแตกปลูกบ้าน นั่งอยู่โอ้เราได้รถ
เมียรับ เฮ็ดได้ไงบ่เนี่ยเมียรับ
นายกมาเนี่ยเริ่มงานเลยเจ้
บึ้มเลย บึ้มเล่นมา
ทำพิธีโยกเลย
อืม
เก้าโมง
เก้าโมงเก้านาที
เก้านาทีหรือสิบเก้านาที ยี่สิบเก้านาที
เออ
รอท่านนายกด้วยนะครับ ท่านกำนันมาแล้ว ทางกำนันโทรหาปอนางหาปอเนตเนี่ยมาเป็น
โอ้โห
เกียรติในงานเนี่ย มาตั้งไว้เอา กินอย่างครับว่าใช้กระสอบหมาเพราะมันใช้ถุงเนี่ย ผู้ใหญ่ผลเราใช้กระสอบให้ ผู้ใหญ่เข้ากับผู้ใหญ่ผู้เข้ากับ ใช้กระตามามาตั้งไว้ ครับผมขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มามาร่วม ในงานโครงการ ก่อสร้างบ้าน ผู้ยากไร้บ้านเอื้ออาทร ซึ่งงบประมาณมาจากทางอำเภอครับ สองหมื่นบ่หลายครับสองหมื่นน้อยๆที่บ้านเขาหลายกว่านั้นกำลังใจนะ ยามใช้มือแรงเนี่ยได้หลายก็สองหมื่นผมเพิ่งเล่าเลยเนี่ย แต่ว่า เราก็ต้อง ถ้อยทีถ้อยใส่ส่วน งบประมาณของ ภาครัฐด้วย ชาวบ้านด้วย ส่งเสริมสนับสนุนกันไป ต่อไปจะเป็นงบประมาณของอบต
อืม
ครับหมู่เก้าเขาก็ได้ นางสมจิตทางทอง
อืม
ครับทาง
อืม
มีมติในที่ประชุมแล้วจะซอย ซอยน้องคือซอยน้องคือสมจิตทางทอง ต่อเติมซ่อมแซมเพราะมันสั่งไม่นะครับสองหมื่นกว่าบาท
ของเหนือ
มติที่ประชุมของคณะกรรมการ พิจารณา
พริกลาบ
ได้
เออ โอ้ยยิ้มแบบนางจะเต้า
ซิมเบิงซิมเบิงมันคนละมันคนละกินเจ้าก็ซิมเบิง
โอ้ย มันกิน
มันก็สิหอมขึ้นจักหน่อย
ลดลดลดครับ
<laughs> ไม่เลยดูดิ
ขณะนี้ท่านกำนัน
ท่านท่านนายกกินข้าวกันครับ
ท่านนายกกินข้าว
ได้แค่หมอ
เดินทางมาถึงบริเวณแล้ว
เพิ่มเพิ่มอรรถรสในการกินนะ
สามโมงเช้า มันที่เรียน
โอ้เด็กเสิร์ฟมาแล้วเด็กเสิร์ฟ
ไอ้พลอยลงมา
นี่เด็กเสิร์ฟ
บ่ายสามนั่นละผมผมผมมีรถเห็นไหนเนาะลงหลายไป ไม่มีรถอยากไปเคลียร์ โอ้ยอิ่มอยู่เลย
ตรงนี้ร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่ บรรยากาศหมู่เก้าเล้าใจของเรานะครับ โซดาโซดา มานี่มานี่ โอ้มองดีๆตัวน่ะเนาะนี่จะมองดีๆตัวน่ะ โอ้ได้มองดีพ่อ ยังสักก่อนอีกหลายนาทีอยู่ โอ้เราจะเข้าประจำที่ โอ้ผ้าไหมอย่างดี
มือดีซุ่มเย็นดี
แม่น
เวลาจะเหี่ยว
โอ้ ไปอยู่พุ่นไปอยู่พุ่นพวกเขาเฟรม ได้ล่ะวัด เอาถามกันบาทหนึ่งโอ้
บ่
บ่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 
บ่
บ่คือบ่คือปานใด
นี่ละ
โอ้ยสุดยอดเลยนี่สุดยอดเลยนี่มองมองนี่นะมองสุดยอดนี่ <laughs> หิวตึกเหี่ยวที่ไหนอยู่หันคือหลายอยู่เออ
คือบ่หัวเนี่ยเฮ้อ
<laughs>
ใส่แล้ว มันอยู่หรอใส่ บ้านคว้างเนาะอะไรอยู่หรอ
เออเดี๋ยวพอดีจังสิโยกบาดนี่เออจังเอาพาโยก เท่าไหร่ล่ะได้เวลาหรือยังอ่ะ เวลา เวลา เนี่ยยังทันเก่าอยู่ใจเย็นสั่นมัดไว้ก่อน
บอกสร้างมือจังหวัดสามมือมาออกเหล็กติดปากใส
เนี่ยมันหัว
ใสกี่หัว
<laughs> ทองคำเนี่ยหลายหลายกิโลนะทองคำมันไม่ได้ไล่เป็นบาทไล่เป็นกิโลเนี่ยนะ
เปิดปากไว้นี่ไม่จะอาดเอา
อืม เนียน เขาเขาทั้งอันนั้นล่ะเขาทั้งอันนั้นเนาะ
เอาพอความกัน
โอเครอเวลาจบข่าว
ได้เบิดครับ ได้เบิดได้เบิด อ่า ต้องความดู ทีนี้ครับ อ่าเหลืออีกสองนาทีเหลืออีกสองนาที
เจอบัน
เราก็คอยบันเวลา
สองนาทีมีค่า
เออ
โอ้แม่ตามไปจับหัวปูจ้า ไปจับหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองนาที
ไม่ได้เกี่ยวกับเสียครับไม่ได้เกี่ยวกับเสียไม่ได้เสียเลี้ยงเสียหยังก็ตามเราก็เป็นญาติพี่น้องเนาะ เราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้
จับเวลานับถอยหลัง
เป็นพี่เป็นน้องได้เบิดครับได้แล้ว
แม่นให้มันเหลือนาทีหนึ่งก่อน
บ่ได้เกี่ยว
บ่ไก่บ่ไก่ เอานับนับเวลาถอยหลังหุ่นเขามีนับอยู่เลยเขาจับเวลาอยู่ครับ
กันให้ใจบ่
ให้กูบงไฟอยู่เนี่ยนั่น
ที่โรยตัวลง
ใช้โดนมาเนี่ย โดนมา
ว่าเราจะโรยโรยตัวลงมาเป็นบันไดลิง
จ้า จ้าจ้าจ้า
อะไรนะ
เ
ต้นแรกต้นหมาน ต้นเจริญรุ่งเรือง ครับครับ โอ้ เลิกงามงามดีแล้วบัดนี้ เลิกงามงามดี มีโชคมีชัย ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ย
มีแต่ความสุขความเจริญครับ ร่ำร่ำรวยรวยเด้อบ้านเนี้ยนี่หลังนี่
ดึงลงรถดึงลงรถ เอาใส่ไว้เท้าใส่ไว้มือใส่ไว้ลูก
เออ ได้เลิกแล้วครับได้เลิกแล้วครับเออ เยี่ยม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 เฮ้ย หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
สู้สู้สู้
โอ้สามเทียบแหม
สู้เด้อเยี่ยมเสาเลยนะรับจับลูกจับ
โอ้ตั้งแล้วสักคนยังใส่ก็ได้เอา
เท้าตั้งไว้เท้ามือเอาลงเลยลูก
ดีใจ
ไป
ใส่
ไปโย
สร้างแล้วเหมาไปแล้วบ่ ยัดยัง
ได้ได้สร้างใครตัว
สร้างมือ
โอ้
นี่ดิสร้างรับเหมานี่ดิ
ใส่นี่ให้ตาสร้างยาม
ใส่นี่สร้างวัตถุยามครับ
บ่ได้บ่ได้ต้องให้สร้างยาม
นายกยามไม่ได้ไม่ตื่น ปากออกปาก
กับทั้งนี้ก็ยามบ่ได้
ผมไม่เคยยามไป
ผมจอบไปซื้อดิผมจอบไปซื้อผมจอบยามไปซื้อ
จอบไปซื้อจอบเพราะยามไป
ถ้าจอบซื้อปาก
ไม่ใช่หมูเก่ามันมักยามจันตัว
ยายเมื่อเก่ามากยามจันเลย
ไม่ยามมากยามใจเดียว บ่บ่ยกให้เสาเอกเสาโถไป เสาช้างคนเฮ็ดเอง
ตอนนี้ พี่น้องเฮาก็มาเต็มครับ
ขอชุดจิตอาสายืนรวมกันเนี่ย
เอาไหม
ขอชุดจิตอาสาเนี่ย
เอาเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองไปยืนไปยืนกับเสาให้แน่ บ่แม่นให้เต้นใส่เสาเด้อ ให้ไปยืนจับเสา
เออจังสีเดี๋ยวเอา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 รูปหมูเฮ้ยเอารูปหมูเนี่ย
ลูกหมู
เจ้าเขาไปเอาไปเดี๋ยวแท็กให้เดี๋ยวข่อยแท็กให้
ไปน้ำเพลินจ้ะ
บ่ไปเอารถ
เจ้าเขาไปเดี๋ยวข่อยแท็กให้
เสียบ่เหลี่ยม
ไปถ่ายรูปกัน
เขาไปเดี๋ยวข่อยแท็กให้ดอก
วางรถไหมเด้อ
งามกล้องข่อยงามจังได๋ก็งาม
ยกขึ้นสูงเลย
มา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 โอ้ย
เข้าไปมาเนี่ยเข้าไป
ต้องยืนกลางรถค่ะ
ไปเข้าไป เจ้าเข้าไป
ไปยังไง
นี่นะนี่นะ ถอยก่อนถอยก่อน นั่นน่ะเขาจะหาต่อมือหนึ่งเนี่ย เอาไทย
เอาถ่ายครับถ่ายครับเอาสามสองหนึ่ง
ยกโป้
เอา สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง